แหมสวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วครับวันนี้มาแล้วมาแล้วคืนนี้มาแล้ว มาตกมีลังครับมาตกมีลัง นู่นนู่นเลยโคดิกดิก นู่นนู่นนู่น <laughs> กันโคดิกดิกกับโกง <laughs> ดีครับครับ มาเลยครับวันนี้ปลาเดี๋ยวเราได้ไม่มากครับแต่ว่า
สดร้อน
รู้จักเลยครับวันนี้ว่าป้าพุงเป็นหรือ มาตกอยู่ตั้งงานกับในกล่องนี้ไม่รู้จักที่ป้าพุง มันคนนู้นคนนี้เขามาตกเขาได้ป้าพุงอะตัวเราร่ำโล เรานี่ออกมา2 เดือนเลยดูตั้งได้เสือเรือ2 เดือน3 เดือนเลย ไม่รู้จักที่ป้าพุงเป็นหรือวันนี้ได้รู้จักเลยครับ นี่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  โอ้โห โอเคดิดิ โอเคดิโอเคดิ เล่ดิป้าพุงสีเลยสีม่วงไหมมันเดี๋ยวว่าไหม <laughs> ครับตัวนี้ก็ไซส์นี้ คือเคโลนู่นหรอ รู้ได้ไหมหรอ
ไม่ได้6 กรัม
เออ
6 กรัม 7 กรัม
6-7 กรัมได้ครับ อันนี้ก็ ยีน่าครับยีน่า
อังจอแล้ว
เอออังจออังจอ แล้วก็นี่ครับ ทีเด็ดเรามีลังก็ยัง มีลังเราไม่คาดครับมาตรงนี้
อย่าใช่ไหมอย่าใช่ไหมเดี๋ยวก็รู้
ไม่เห็นกับไม่เห็นว่ามาโยงไหนกับ มันมีคนดีเลยอยู่กับ <laughs> พวกเราครับ วันนี้ก็มาสองคนครับ ใส่ดื่มกับขูดื่ม ครับวันนี้ก็นั่นแหละนี่ที่ลบเลยครับที่เลยเดี๋ยว แค่ที่ร่องเลย ออกมากับที่เก้าเลย กันนั้นแหละเพิ่งได้ ครับก็ฝากไว้ตอนนี้ วันนี้ก็ รู้จักเลยป้าพงเป็นปรือ ว่าตัวที่ไรที่หนักเด้าป้าพงตัวที่ม่วงไหมเรื่องว่า <laughs> วันนี้รู้จักเลยครับ ก็ ถือว่าในโครงการใช้แค่ได้ครับ ฮะ อุ้ยโอเคแค่ฮิตได้ว่าเย้ยนอ
ต้องแลกกันได้
<laughs> นี่ครับเลขกันได้ โรคระบบหมุนถอยหลังกับ <laughs> ก็ดื้อ จัดไปครับ